คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตอนล่างล่างเพิ่นตั้งแต่ตอนล่างเพิ่นบ่อยู่เนาะตั้งแต่ตอนล่างเพิ่นเพิ่นไปกรุงเทพเนาะ
ครับ
แต่ก็ก็บ่ฝันบ่หยังเลยเด้ บัดนี้นี่พอดีเพิ่นเพิ่นมาเมื่อคืน แต่เพิ่นมาเมื่อคืนมาฮอดเนาะมาฮอดประมาณตีสี่ บัดนี้ก็เลยฝัน ก็ฝันเห็นหมู่นี่ล่ะที่เรียนนำกันเพิ่นนั่นแต่เพิ่นนั่นก็เป็นตำรวจเนาะหมู่เรียนนำกันก็แต่กะเกียก็เป็นอีหลีนั่นล่ะ มามักมักอยู่เบิดคืน ความฝันเด้ ฝันว่าเบิดคืน บัดที่นี่ก็หลังจากนั้นก็เลยสะเดิดขึ้นได้อีกเที่ยวหนึ่ง เอ้าอีหยังว่าหมู่เดียวกันคือสิมามักกันในความฝันเนาะ บัดที่นี้ ก็เลยหลับไปอีกเที่ยวหนึ่งฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้ชายมามัก ง่อยว่าซั่นดอกก็มีแต่ผู้มามักแท้งวดนี้ มันเลขสิเข้าซะบ่ว่าซั่นดอกในความฝัน เดี๋ยวให้ให้ปู่ปล่อยก่อนเดี๋ยวสิปล่อยบ่หลายตัวนี่ปล่อยแค่สองตัวเท่านั้น
แค่นั้นบ่
แม่นสิปล่อยบ่หลายนี่แหละในความฝันที่ปู่ปู่ไปให้ที่ปู่ให้น่ะ
คิดว่าตัวเก่านี่จะกลับมาบ่ที่ว่าตัวเก่าที่มักแห้งที่สุดงวดที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่างวดนี้ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะจะดังมากเลย
มันก็ ดัง แม่นแม่นแม่นดังแฮงดัง
แปดสามที่ที่ปล่อยเป็นงวดแรกเนาะงวดก่อนบ่
แม่นแม่นแม่นหนูว่าเที่ยวนี้กลับมาแบบดังเลยแหละหาซื้อบ่ได้เลยตอนนี้หาซื้อบ่ได้เลยเลขตัวนี้ แต่คัน ให้เล่นเนาะเอาแต่สิเว้าแบบนี่เนาะคันเล่นเลขเลขวิ่งเนาะผมมักวิ่งเนาะ
อืม สายขยัน
วิ่งแปด
วิ่งแปด
แม่นแปดล่าง วิ่งแปดล่าง
วิ่งแปดล้าน
แม่นบ่แน่เด้แปดแปดล่างแปดบนก็ได้เด้
อืม
วิ่งแปด วิ่งโลดวิ่งแปด แต่ก็บอกเลยว่าสิปล่อยบ่หลายตัวปล่อยแค่สองตัวพองวดนี้ หัวมันหันมันหลายโพดเดี๋ยวแค่สองตัวพอ
กินนี่วินนี่เต้
แต่ก็ฝันดีมั่นใจฝันดี หัวมันหันว่าที่ว่าเด็กเป็นหยังคือบ่เข้าติมันก็บ่ฝันบ่หยังเลยแหม
อืม
หลังจากที่ปู่ปล่อยไปแล้วบ่ล่ะตกยามมื้อแลงมาเจ้าจะฝันเด้แต่อันนี้ก็บ่ได้บ่ฝันแหม เดี๋ยวได้คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเสี่ยงมื้อมื้อแลงอีกเที่ยหนึ่ง จ้ะ คือว่าปู่สิให้ทุนคืนอยู่ดอกหมอมันหากันนอกนี่เบิดหลายเฮีย แต่บ่แน่เด้เลขตัวเก่าอาจจะกลับมาก็ได้แปดสามสามแปด
อืม
เลขตัวเก่าอาจจะมาก็ได้
ปูที่เห็น
แต่ก็ดังแฮง
ตีดิน
ฮะ
ดังอีหลี
สามสามแปดแปดสามดังอยู่ดีเด้
แม่นดังดัง
หัวตีดินแล้วได้ปู
ผู้ใดส่งมาให้หนูก็มีแต่สามแปด
เลขลอตเตอรี่ยังหาซื้อบ่ได้
อืม
สามแปดแปด
แม่น
ไปเบิ่งธูป
สาม
แม่น
ผู้ใด
ถูก
อืม
อืมถูกเนาะ
ถูกเด้อจ้ะอย่าลืมเลขถูกเด้อ
เลขธูป
เลขถูกเด้อ
ผมก็ว่าสาม
เจ้าไปเบิ่งยัง
ห้าสาม
ห้าสามกะดัง
สามห้าสาม
สามห้าสามสามกะดัง
ลืมเขาไปเบิ่งตัวนี้เลย
ห้าสามก็ดังเด้
อืม เลขกระเต้ก็ซื้อแล้วซื้อน้ำลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วซื้อไว้เบิดแล้วเลขมันดังเลขดังหลาย ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้ตัวใดแน่เนาะ ไว้แล้วนะ
ปู่จะ กูจะเข้า
อันนี้คือสั่ง
เลขลอตเตอรี่ ตัวไหนครับ
สั่ง
สามเจ็ดสามแปดโอ้ได้หลายตัวนี้
อืม
สามเจ็ดสามแปด
อืม
อ่าน้องเตียวได้หลายแต่
หันมา
สามเจ็ดสามแปด
อืม
ไปหันมาทางนี้แน่นอน
เอาไว้แล้วเนาะ
แหมนี่
จะเล่นหลักสามแล้วก็เล่นสามหกสามห้า
อืม
สามหกสามห้าสามเจ็ดใช่ไหมล่ะถ้ามันอั้น
สามหก สามห้าสามหกสามเจ็ด
แมนค่ะมันอั้น
อ๋อพี่น้อง อันนี้บ่ได้เขียนให้เด้อฟังเอา
แมนบ่คันคันมันอั้นจังซี่แหมคะอันนี้คือเฮาเฮาหนีเหล็กอั้นแต่ก็บ่รู้แล้วว่าอั้นหรือบ่อั้นแบบใด
อืม นี่นี่ด้วยกัน อ๋อ
แต่ชัวร์
แปดมาชัวร์ไม่บนก็ล่าง
ใช่
น้องแต้วเว้าอีกเทื่อนึงเบิ่งอีหยังมาชั่วบ่ได้ยิน
แปด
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 ชัดว่าวันนี้
แปดมาชัวร์
แปดมาแน่นอน
แปดมาแน่นอนแปดน่ะมาแน่นอน
ชัดเจนชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ชัดเจนฉบะเชง
ชัดเจนฉบะเชง
แปดน่ะมาแน่นอนถ้าสิบห้ากันเล่นหลักสามคือแปลบอกละเล่นสามหก
ใน
สามห้าสามเจ็ด แต่มันอันไปอีกสามตัวนี้ก็สามสองไป
อืม
อืม
ไปหาสามสองสามหนึ่งสามศูนย์ไปก็เล่นหลักสาม
คือสามมาแท้คือกัน
สามสามจะมากคือกันคิดมานะสามน่าจะติดมาด้วย
อืม
แต่บนไอ้แต่ไอ้แปดเนี่ยมาล้านเปอร์เซ็นต์
แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์
แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์
แมนแต่ก็เลยบ่อยากให้หลายตัวก็เลยให้แค่แปดหกกับแปดเก้าไปยังคือบ่เขียนเลขสามห้าสามหกสามเอ็ดเนี่ยบอกไปหลายกับสิหลายไปซื่อๆไหม
อืม
แม่นน้องแต้ว
อันนี้คือบอกหมายถึงว่าเป็นเป็นที่แบบว่าเราเราออกจากเลขอั้นเฉยๆถ้ามันเข้าก็ อันนี้ไปก็คือเฮาให้เป็นแค่แนวทาง
จ้ะ
ซื่อๆไอ้เต้ามักเลขหลักสามตอนนี้เต้าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วก็คือสามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดแต่สามแปดมันก็ไม่แน่นอนเนาะเพราะว่ามันก็อั้นอีกแล้วนะ สามแปดนี่ยังหาสิบหาสิบอยู่
จ้ะ จ้ะ
กล้าพูดตรงๆเลยสามแปดแปดสามนี่ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ แต่ถ้าจะไปหลิงกับไปหลิงคือรักสามห้า สามห้าสามสองเนี่ยประมาณนี้แหละสามเจ็ดสามหกอ่าเล่นไปเลยประมาณนี้แหละ อ่าถ้าจะเล่นรักสามนะ
ครับน้องแต้วมาชอบสามกับสอบลักแปด
แมน
สามกับแปด
สามกับแปดมากมากแห้งงวดนี่
ครับ
แปดนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
แมนแปดนี่มาล้าน
แปด
สามเนี่ย
เปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์
สามเนี่ยสามล้านเปอร์เซ็นต์บ่
สามน่าจะมาติดติดสามสามติดเด้
ติดติดสาม
สามบ่ใครมั่นใจซ้ำใด
สามเก้าล้านไอ้สามเก้าแสนเก้าหมื่น
แมนแต่แปดน่ะมา
แต่แปดมั่นใจแห้ง
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ
แปดนี่ไม่บนก็ล่าง มาแน่นอน
แมน
แปดนี่ล้าน
แปดนี่ไม่บนก็ล่างมาแน่นอน
สามนี่เก้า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 
พี่น้อง
แปดหกหรือแปดเก้าที่โนวานี่แหละกับแปดเจ็ดคู่ก็อาจจะเป็นได้
ครับ
ตอนนี้ได้ยินข่าวแววว่าแปดหกดังแปดหกดังก็ใส่แปดเจ็ดไป
อืม
เพิ่มแต้ม
เออ
เพิ่มไปถ้ามันอัน
แม่น ก็เพิ่มเติมไป
กันนี้นี้แปดหกไปเป็นแปดเจ็ด
แม่นค่ะก็ประมาณนี้แหละแปดเจ็ดดังก็ใส่แปดเก้าไป
ครับ น้องแต้วครับผมสอบถามนะครับหลังจากสิมีพิธีมื้อนี้นะครับน้องแต้วมีความฝันแบบใดแน่บ่ครับในในในการสิมีในงวดนี้นะครับ
คือเอาสิเนาะตามที่ถือเลขมานะสามศูนย์น่ะ ตอนนั้นเนาะที่ที่บอกสู้ฟังแหละที่ว่าเลขออกงวดเมื่อหันน่ะที่ว่ามาทำพิธีแต้วบ่ฝันเลยเด้ จะไม่ฝันอะไรเลยแหมฝันตั้งแต่พุ่นแล้วว่าเพิ่นให้ถือเลขถือหยังประมาณนี้แหละ มาที่นี่แต่ก็มีมื้อคืนน่ะ แต่มาฝันว่าหมู่น่ะหมู่หมู่ที่เรียนนำกันน่ะ เขาเป็นตำรวจ แต่แกก็เป็นอีหลีแหละมามักแต้วอยู่เบิดคืนกับมากันที่ยังผู้บ่าวผู้สาวจังซี่แหละ มากัน มาที่นี่คือจังไปไสมาไสนำกันนี่ยังมาที่นี่ก็เลยมื่นตาขึ้นได้ก็เลยว่าเอ้า ก็ความฝันตัวนี่ว่าซั่นดอกบ่แม่นสิแม่นหรอบ่มันเลขปู่สิเข้าคิดว่านะ มาที่นี่ก็เลยหลับไปอีกมันพอดีตอนตอนที่ฝันค่าอยู่น่ะแม่มาพอดีก็เลยตื่นก็เลยหลับไปอีกรอบสองฝันว่าผู้เฒ่าผู้ชายมามักรุ่นประมาณ ประมาณเท่าใดเนาะคนห้าสิบกว่านี่แหละ ผู้เฒ่านะผู้ชายฝันว่าผู้เฒ่าผู้ชายมามักอีกเอาเงินเอาหยังขนเสียผ้าขนหยังให้พร้อม นี่คือความฝันเมื่อคืนเด้แต่บัดที่นี่ แต้วสิขอไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจังได้ขันฝันแบบเดี๋ยวเดี๋ยวส่งทางไลน์ไปให้เบิ่งเนาะว่ามั่นใจบ่มั่นใจจังใดเนาะ
ครับ
เพราะว่าคันเลขปู่เขาอีหลีน่ะแต้วจะมาฝันว่ามีคนมามักคือกันเด้สิเป็นจังซี่ล่ะสิมีคนมามักแล้วก็มีคนเอาสิ่งเอาของมาให้ก็สิเป็นจังซี่แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งความฝันมื้อแลงก่อนว่าสิฝันฝันบ่ฝันเกี่ยวกับเลขปู่บ่ถ้าเลขปู่เขาน่ะเดี๋ยวสิส่ง อ่าไปให้ในไลน์กลุ่มหรือว่า เอฟ ซี เบิ่งที่ว่าติดตามมาทางไลน์ทางไอ้นี่ของแต้วน่ะนะเดี๋ยวส่งให้เขาเบิ่งอีกเที่ยนึง
ครับ
ว่าฝันแบบนี้แบบนี้ก็คันมั่นใจก็เสียเขาทุ่มไปเลยก็คือแต้วเบิ่งหันล่ะว่าถามว่าแปดสามมั่นใจบ่ที่แรกก็ว่ามั่นใจบ่บัดนี้เฮาบ่ฝันแต้วก็เลยไลน์ไปบอก
จ้ะ
เอฟ ซี อยู่ในกลุ่ม
ครับ
ว่าวันนี้บ่ฝันเลยบ่มั่นใจเลย มันก็หลุดอีหลี
อืม
เดี๋ยวถ้าฝันถ้าเบิ่งเบิ่งก่อนฝันมื้อแลงว่าสิฝันจังได
ครับ
จ้ะ
ปกตินี่ถ้าฝันว่ามีคนมามักนี่มักมักสิมีโชคแมันบ่
แม่นสิได้เด้สิเข้าแหมเลขปู่สิเข้าตลอดเลย ฝันฝันแบบนี้
อันอันนี้ได้ฝันแล้วเมื่อเมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันเมื่อคืนสาม
แปดเจ็ดกับสี่สาม
แล้วก็สี่สามแล้วก็
แม่นครับ
บ่แน่เด้อลางคนก็ว่าสี่ดับสี่ดับบ่แน่เด้เพราะว่าสี่ห้าสามคือมันดังใช่ไหม
หนึ่งเก้า อืม
ห้าสามนี่คือหนูบ่ฮู้ดอกแต่ได้ยินแต่เขาว่าดัง น่าจะลดลงก็ได้ เนี่ย
นี่ปูก็มีแค่สามตัวอยู่หางเดียว
แมน
แล้วก็สองตัวนี่สองหาง
แมนจ้ะ
แต่ว่า ปูบอกว่าสามตัวนี่ให้ให้ตัดเลนน้ำเด้อนี่
แมนตัดเล่นก็จะมีสองแปดแปดสองเจ็ดสองสองเจ็ด หรือว่าจะเล่นเอ่อแปดเจ็ดล่ะจะบ่หลายโตดอกเลขเพิ่นให้งวดนี้บ่หลายโต
ขอจักหน่อย
น้องแต้วครับมีหยังจะฝากไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี แน่บ่ครับผมที่รับชมอยู่นะครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะคันเลขปู่เขาก็มาร่วมทำบุญเด้อ ตอนนี้ก็ขาดปัจจัยหลาย ถามว่าที่ว่าผ่านๆมาถือเลขอันนี้หลายคือบ่เฮ็ดกัน มันงบมันบ่ถึง งบมันต้องใส่งบหลายเนาะค่ะ ก็ได้แค่ได้ไฟนิดๆหน่อยๆเข้ามาก็คือ คือเห็นนี่ล่ะ ก็แจ้งเนี่ยบ่แจ้งเนี่ย
เอาอันนี้ เอาอันนี้มุ่งไว้อยู่นี่
แม่น
แนวเขียวๆนี่
โอ้เขาว่าอยู่ตัวอัน เอฟ ซี ฝากบอกอยู่ตัวว่าให้ถ่ายอันนี้ให้เขาเบิ่งเนี่ยเขาว่า
อันแนวเขียวๆนี่
จ้าแม่นแม่น
อืม
เขาไอ้ฝากมาทางไลน์ของแต้วอยู่เขาบอกว่าให้ถ่ายให้เบิ่งเนี่ยถ่าย
นี่ครับ
นั่นล่ะเป็นมุ้ง
มุงผ้าแสลมสีเขียว
แม่นแม่นเป็นแค่ผ้าสแลม
นะครับหลังคาก็ที่มุงให้ปูเด้อนะครับ มุงด้วยผ้าแสลม
จ้า
สีเขียวนะครับผ้าใบสี
เป็นแค่ผ้าสแลมซื่อๆจะน้อยกับเขาหน้าฝนแล้วก็เลยอยากให้แล้วก่อนหน้าฝนเนาะ
ผ้าใบ เพียงแต่ว่าได้ กันแดดได้แค่
อันนี้ฝากเป็นแค่แนวทางนะคะเอฟ
นิดหน่อยนะครับเนาะ
ซี ทุกท่านฝากเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ด้านรอบๆเพิ่นก็มุงด้วยผ้าแสลม
มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด
นะครับพี่น้อง
แต่
คุยกันนะครับมีโชคในงวดนี้
อยากให้เลขพ่อปู่เขาเนาะค่ะสิได้มาทำบุญนำกัน
ครับในพรุ่งนี้นะครับผม ขอให้สอบผ่านนะครับ
สิได้เบิดหนี้เบิดสินคนที่ทุกข์ยากบ่มีกินบ่มีอยาก
อ่ะขอบคุณน้องแต้วหลาย
ขอบคุณน้องแต้วหลายๆครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลาย
ผมขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขอัให้โชคๆนะคะ
บ
ขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำๆรวยๆเอฟซี ค่ะ ฝากเป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน